สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาพ่อพี่น้อง ไปเก็บลูกพีชอยู่สวนหลังบ้านของ Tukta นะคะ ลูกพีชเมื่อกี้ต้นเนาะค่ะ อัน Tukta ย่างแวะไปเบิ่งเมืองหันเรามาแล่งกินหลายแล้วเนาะค่ะ ปีนี้อันผลหมากรากไม้หรือว่าผักที่ปลูกไว้แบบบ่ขึ้นบ่งามค่ะพ่อพี่น้องโอเคค่ะบ่เว้ายาวนะเดี๋ยวจะพาพ่อพี่น้องไปเก็บลูกพีชนะคะ ช่วงนี้ฤดูนี้นะคะ เป็นฤดูผลไม้แล้วก็ฤดูสวนผักน้ำเนาะโอเคค่ะ ไปเก็บนำกันได้เลยค่ะ สวนข่อยกับหญ้าขึ้นหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งในสามีข่อยบ้านได้ตัดหญ้าหลังบ้านอยู่ โอเคมามาลูกลูกมาเก็บถือกล้องให้แม่ในอยเร็วมาลูกคริสเตียนะมาเอาพ่อพี่น้องเบิ่งในข่อยกำลังสิไปเก็บลูกพีชเบิ่งข่อยเห็นอ้าเบิ่งอันแมลงมากินมากันยังกับ What is that คริสเตียนา What is called honeydew นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้โอ้เบิ่งลูกพีชต้นนี้ขึ้นเต็มเลยพ่อพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยแดดส่องสิน้แนมบ่เห็นเบิ่งเนี่ยค่ะ เสียดายเป็นตะนายเบิ่งเนี่ยอุ้ยแดดส่องแนมบ่เห็น เนี่ยค่ะ เห็นบ่เต็มเลยเนี่ยค่ะต้นหนึ่งก็มีอีกต้นหนึ่งผุนเดี๋ยว Tukta สิเก็บเลยเนาะพุ่นอีกสองต้นพ่อพี่น้องกระดกเต็มเลยเบิ่งเนี่ยโอ้ยเบิ่งเนี่ยเนี่ยค่ะพ่อพี่น้องเห็นบ่ค่ะลูกพีชโอ้ยงามหลายเบิ่งเนี่ยก่อนซ้อนเดี๋ยวข่อยสิเก็บเอาลูกหนึ่งมากัดให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะนี่เห็นบ่โอ้ยเบิ่งแน่พ่อพี่น้องนี่ไหมลูกเน่าโอ้ยเบิ่งในแต่เสียดายเน่าถิ่มเต็มต้นอยู่พ่อพี่น้อง คือแบบว่าบ่ได้ฉีดยาไหมเป็นแบบอันปลอดสารพิษเนาะเดี๋ยวข่อยสิเก็บลูกนี้กินให้พวกพระเจ้าเบิ่งนี่เลยค่ะเดี๋ยวข่อยสิโอ้นี่เบิ่งแน่โอ้เบิ่งแน่ด้านนี้ก็เน่าแล้ว เดี๋ยวสิบอกให้ลูกไปเอามีดอันอันน้อยๆมากนะเดี๋ยวสิกัดข้างนี่ให้เบิ่งเดี๋ยวข่อยสิกัดกินอันให้พ่อพี่น้องเบิ่งลูกนี่ว่าสิหวานบ่อืมหวานหวานอืมก็คล้ายๆบักม่วงว่าพี่น้องมึงนะน้ำหลายฉ่ำหลายจนว่าน้ำย่อยปกๆอยู่อืมกินอีกครั้งแซ่บแซ่บพ่อพี่น้องอืมแซ่บหวานหวานอืมโอเคนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ข่อยสิจบไปส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวข่อยสิต่อคลิปวิดีโอหน้าเก็บให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะหวานหวานเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนำเสียดายปีนี้ลูกแพรข่อยล้นเต็มหมดเต็มพื้นอุ้ยพ่อพี่น้องมามาเก็บลูกแพรนำกัน เดี๋ยวเรากัดอีกก่อนนะ <laughs> ก่อนปิดกล้องหวานหวานพ่อพี่น้องอืมอืมอืมหวานหวานมามากินนำกันพ่อพี่น้อง ลูกพีชอยู่ต้นสวนหลังบ้าน มีบ่กี่ต้นเนาะค่ะพ่อพี่น้อง โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะนะคะ